ก็โอเค สวัสดีครับ ผมอยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ และก็มาอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ มาวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 9 นะฮะ วันที่ 9 ก้าวแรกของปี มาดูว่าคลิปนี้ เราจะหมาน OVR 105 หรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวเกมก็ได้ทำการเปิดให้เล่นเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เมื่อเช้าถ้าใครได้เข้าเนาะมันก็อัปเดตนะฮะ ซึ่งเขาได้มีการ เปลี่ยนรูปแบบใหม่หลายๆอย่างในการเล่นด้วย แล้วก็เพิ่มกิจกรรมเข้ามาให้เราได้เล่นอีกด้วยนะครับ มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยทุกคน ผมยังไม่อ่านชื่อไม่ออกนะ <laughs> ว่ากิจกรรมอะไร แต่ว่าเข้าไปดูนักเตะแล้วรู้สึกว่า ตึงๆ แล้วก็วันนี้เราจะได้เปิดแพ็คเพชรด้วยเนาะ ก็มีบันทึกเหตุการณ์ของแบ็คแฮมนะตัวนี้เป็น แบ็คแฮม แน่นอนตัวนี้บันทึกเหตุการณ์ของแบ็คแฮมเลย <laughs> ก็น่าจะเป็น แบ็คแฮมนั่นแหละตัวเดียวเลยโดดๆนะฮะ อ๋อมันจะมีแต่ละบทไปก็7วันก็จะมีนักเตะเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับส่วนวันนี้ผมจะมาทำการเปิดเพชรนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนได้เปิดกิจกรรมใหม่ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ มาดูว่า 27,722 เพชร เจอกับ ต่อเวลาพิเศษ 30,000 แต้ม อันไหนจะได้ดีกว่ากันนะทุกคน ตัวไหน แพ็คไหนผมจะได้ใช้งานนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นขอไปเปิดเพชรก่อนเลยแล้วกันนะพี่ๆทุกท่านคลิปนี้ขอสัก50ไลค์นะพี่ๆฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย มาดูว่าผมจะได้เปิดแพ็คไหนมั่ง 20,000 เพชรพอดีแหละ แต่ที่แน่ๆผมอยากลุ้นมากเลยว่ะ กิจกรรมใหม่นะทุกคน มีแจซินโยครับ ลูกรักผมนะแจซินโยนี่คือลูกรักผมมากๆมีแจซินโยเนสตาครับแล้วก็หลุยส์คอสตาเหรอมีเอ็มบัปเป้105ครับทุกคนที่เข้ามาใหม่ในกิจกรรมใหม่นะ มาดูเลยแล้วกันว่าจะตึงขนาดไหนทุกคน 3,000 เพชรก่อนเลยแล้วกันนะครับ แพ็คเพชรผมคำนวณดูแล้วผมน่าจะได้เปิดประมาณ5แพ็คคิดว่านะ มาดูว่าจะตึงขนาดไหนครับเราจะยังใช้สูตรแสงครึ่งนะทุกคน แสงหนึ่งฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันพี่ๆทุกท่านมาฮะ ขอตึงโอ้โหเอฟเฟกต์ธงชาติ LM วูฟแฮมตันใครอะคุณย่าเหรอ ไม่ใช่วะ101ครับ เอาไปทำอะไรได้ตัวนี้101โอ้โหเอฟเฟกต์สวยมากทุกคน ลุ้น OVR 100ถึง105ได้ OVR 101มาแพ็คแรกครับ ถือว่าประเดิมได้สวยมาดูว่าแพ็คเพชรกับต่อเวลาพิเศษอันไหนจะได้ใช้งานแล้วก็อันไหนจะ OVR ดีกว่ากันฮะ อันที่2มาก็ยังเป็นกิจกรรมใหม่อยู่นะขอเปิดเป็นตัวนี้ละกันทุกคน 2,500 เพชรครับลุ้น 99 ถึง 105 นะ เรายังเชื่อมั่นในแสงครึ่งอยู่ มาดูว่า 105 จะออกไหมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะพี่ๆทุกท่านถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมครับ ไปฮะ 99 จะตึงไหม ตัวเดิม ตัวเดิมจริงๆเอ้ย101ก็โอเคนะลุ้น 99 ได้อยู่ <laughs> บั๊กหรือเปล่าวะทุกคน มันบั๊กไหมอ่ะ ตัวเดิมเลยฮะ โอ้ลุ้น 99 ถึง 105 ก็ได้ 101 ก็ถือว่าโอเค มา อุ้ยตัวนี้ไม่จำกัดด้วยว่ะตัวนี้ไม่จำกัด ไม่จำกัด แต่เราจะไม่เปิดครับจะเปิด 7,500 นะลุ้นซื้อขายได้ตัวนี้ มาดูว่าเรทจะดีไหมแต่ว่าก่อนอื่นขอมาลุ้นในกิจกรรม อะไรอะ Winter ก่อนมาลุ้นในกิจกรรม Winter มีนักเตะเข้ามาใหม่ครับทุกคน ฟานตาซาครับน่าใช้มากๆแล้วก็ใช้แต้มแรกแค่750แต้มครับตัวนี้ ผมจัดแน่นอนตัวนี้เดี๋ยวผมขอเปิดเพชรก่อนแล้วกันถ้าเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปแลกแต้ม ไปเอาฟานตาซาฮะ มีเซนติอีกตัวหนึ่งแล้วก็เลเมเลส105ครับ CDM แล้วก็มี เฟเนโดตอเรสสำหรับใครที่เล่นตอเรสก็น่าจะรู้ดีว่าตอเรสเก่งขนาดไหนแล้วก็ เล่นคล่องขนาดไหนเนาะ ก็ไป สามารถไปจัดกันได้ทุกคนนะมีแต่ตัวแจ่มๆเลยเข้ามาในรอบนี้ เรายังเชื่อมั่นในแสงครึ่งอยู่ถ้าฟานตาซาออกมาเลยก็จบครับไม่ต้องแลกเอาไปแลกตัวอื่นมา 3,000 เพชรทุกคน สเปน ST มันทำไมไม่เป็น ST ถ้า ST ก็น่าจะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสฮะ102ครับ102ฮะเอาไปแลกแต้มได้อยู่นะตัวนี้ ก็ ถ้าเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะ ถ้าเป็น ST นะเมื่อกี้นะ มีเสียวฮะมีเสียว เหลืออยู่ 12,000 โอเคได้เปิดอยู่ 7,500 ได้เปิด ก็ 2,500 เราจะลุ้นดีไหมวะตัวนี้ เราจะลุ้นตัวนี้หรือว่าจะลุ้นตัวนี้ดีวะ เอ้ยไม่ใช่ดิ จะลุ้นตัวนี้หรือว่าจะลุ้นตัวนี้ดี แต่ก่อนอื่นขอเปิด 7,500 เพชรก่อนแล้วกัน ขอเปิดเพชรรัวๆหน่อยตอนนี้ เดี๋ยวจะไปต่อเวลาพิเศษให้นะฮะทุกคน R9 ครับยังโน1เสมอเลย R9 ในตำแหน่ง ST ไปครับ ขอเป็นกิจบรรลงดอแล้วกัน ขอเป็นกิจบรรลงดอนะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์หน่อยนะพี่ๆท่าน ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมแล้วกันนะครับโอ้โห โปรตุเกส CM ปารีส กิจไหนเนี่ย99ครับ เจลเนเวสฮะ ตัวนี้ซื้อขายได้นะ 30M ฮะ เหลืออยู่ 4,000 ถ้ามีเพชร อีก200เพชรผมจะได้เปิดอยู่2แพ็คนะ แต่ไม่เป็นไรครับเราจะมาลุ้นกิจใหม่เหมือนเดิม ขอเป็นแจซินโยฮะ มาเปิดเพชรรัวๆเลยจังหวะนี้โคตรมันนะบอกเลย โคตรมันฮะแสงครึ่งครับเรายังเชื่อมั่นอยู่ สูงสุดได้ OVR 102นะ ในเพชรนะเอาเพชรเปิดนะตอนนี้ นี่แหละตัวนี้แหละจะตึงไหม เยอรมันครับ RB ใครวะ โอ้เอฟเฟกต์สวยมาก99ฮะรอบนี้ เยอรมัน RB โอเคครับผมก็เพชรเราเหลืออยู่โอ้โหเลขสวยซะด้วย 2,222 เพชรก็ เปิดไม่ได้แล้วทุกคนมา ไฮไลท์ก็จะอยู่ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆทุกท่านฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับมาดู 30,000 ต่อเวลาพิเศษว่า จะตึงขนาดไหนสำหรับรอบนี้ ขอเช็ค rate ก่อน rate ยังเหมือนเดิมครับ OVR 105 2% 104 อยู่ที่ 5% แล้วก็ 103 อยู่ที่ 48% เนาะ ก็ เอาใจเชียร์ช่วยผมหน่อยนะพี่ๆท่าน ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปจัดกันเลยครับหลอกไปหนึ่งที ไม่รู้ใช่ไม่ใช่นะสูตรเนี่ย แต่ขอหลอกก่อนแล้วกันครับไปฮะทุกคน ขอ105ตึงๆขอปิดไว้นะผม คนดูน่าจะได้ลุ้นอยู่ตอนนี้102มาก่อนโอ้ยอย่าบอกว่า102ทุกตัวนะ103เอโต้ อาริซอนมาอีกแล้วตัวสุดท้าย อานาย โรเบปิเลส อุตส่าห์เป็นแบบ ไอคอนขาวๆมาแล้วนะ ไอ บัลลงดอร์เสื้อขาวๆมาแล้วนะโอ้ผมใจแบบวิวมากเลยเมื่อกี้ นึกว่าเป็น R9 นะทุกคน103 3ตัวแล้วก็102 1ตัว อาริซอนไม่เอาแล้ว เราตัดอาริซอนออกไป เพราะว่าเราจะเอาฟันตาซา105มีเอโต้กับโรแบร์ปิแลส หรือว่าเราจะเอาปิแลสมา full ตำนานอาร์เซนอลดีทุกคน ก็ โอเค เดี๋ยวขอกลับไปคิดก่อนแล้วกัน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะสำหรับวันนี้แล้วก็โอ้โหวันนี้เปิดเพชรมันมากๆนะฮะ ก็ ยังไงคลิปนี้ก็ขอสัก 50 ไลค์นะพี่ๆทุกท่านช่วยกันกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีฮะ